ละครสั้น FC เรื่องแอบแม่ออกไปเล่นนอกบ้านตอนกลางคืนตอนเดียวจบแล้วนะคะ วันนี้เบื่อเบื่อ แอบแม่ออกไปเล่นนอกบ้านดีกว่า ไปดูแม่ดีกว่า เก็บเงินเอาเงินเราไปด้วย นี่ ไป ไปดูแม่กับแม่รับหรือยัง แม่รับปุ๋ย ไปเล่นก่อนดีกว่า ไปดีกว่า เอากระเป๋าไปด้วย เผื่อจะหิว ไปกางเต็นท์ด้วยดีกว่า เราว่าเราจะไปกางเต็นท์ด้วย แถวแถวสนามเด็กเล่น แต่ไม่ไปที่สนามเด็กเล่นนะ เพราะว่า ไม่อยากเล่นมันเหนื่อยมันหนาวมากๆเลย เสื้อกันหนาวก็ไม่ได้เอาใส่มา ไปใส่เสื้อกันหนาวก่อนดีไหมเนี่ย ไม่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  ไม่เย็นไม่เย็น รีบวิ่งดีกว่า ดีนะฉันไม่ถูกรถยนต์ เมื่อกี้ รถก็โอ้โห เป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้ กางเต็นท์แถวๆนี้ก็แล้วกัน นี่ไง กางเสร็จแล้ว ได้ประมาณนี้ละ ก็เดี๋ยวต้องเอาผ้าม่านก่อน ต้องปิดผ้าม่าน ไปเอาผ้าม่านใส่ในนี้ก่อน โอเค เอาผ้าม่านกั้นเรียบร้อยแล้ว ผ้าม่านกั้นก็จะแบบอยู่แถวๆนี้เลยนะ โอเค เข้าไปข้างในกันนะกัน นั่งดูคอมก่อนดีกว่า นอนดูคอมดีกว่า เฮ้ย มันก็เช้าแล้วนี่นา ไปดูลูก ไปปลุกลูกดีกว่า เฮ้ย ลูกไม่อยู่ กระเป๋า กระเป๋าก็หาย กระเป๋าออกไป กระเป๋ากางเต็นท์ก็หาย ว่าจะไปกางเต็นท์อยู่ที่ไหน ต้องรีบไปหาแล้วแหละ เดี๋ยวให้พ่อของคอปเตอร์มาช่วยหาดีกว่า คุณคะ พ่อคอปเตอร์คะ ว่าไงครับ มาช่วยหาลูกดิฉันหน่อยค่ะ ทำไมล่ะครับ ก็ลูกดิฉันนั่นแหละค่ะ ตั้งแต่หัวค่ำไม่รู้หายไปไหน ฉันตื่นเช้ามาก็ไม่เห็นเลย เดี๋ยวผมช่วยหากันแล้วกันนะครับ ไปกันค่ะ ไปกันค่ะ เอารถผมก็ได้ครับ ค่ะ อย่าซิ่งนะครับผมกลัว โอ้ย อย่ากลัวเถอะค่ะห่วงลูกฉันก่อน ไปถามคอปเตอร์ลูกคุณบ้างนะคะ เตอร์คอปเตอร์คอปเตอร์คอปเตอร์ คอปเตอร์ว่าไงครับคุณน้าเตอร์ลูกเห็นมะเหมียวบ้างหรือเปล่าเนี่ย ก็เห็นมะเหมียวไปกางเต็นท์อยู่ ทางนู่นนี่ครับ นั่นไงคุณ ขอบคุณนะคะที่ช่วยหา พ่อมายืนตรงนี้ทำไมเนี่ย เฮ้ยมะเหมียวนะลูก ดื้อจริงๆเลยทำไมถึงมากางเต็นท์อยู่คนเดียวอย่างนี้เนี่ย ไปดีกว่า นั่นหรือเปล่าเต็นท์มะเหมี่ยว นี่แหละเต็นท์เราสีดำ พาไปเลย มะเหมี่ยวนอนอยู่นี่ โอ้ยมะเหมี่ยวนะมะเหมี่ยว นอนตรงนี้ได้ไงนอนกับมะเหมี่ยวด้วย เฮ้ยแม่มานอนได้ไงเนี่ยก็แม่หาลูกอยู่อ่ะ ใช่แม่ไม่นอนกับลูกได้ไง คราวหลังคราวหน้าอย่ามานอนคนเดียวอย่างนี้โอเคไหม ค่ะ กระเป๋าเราไม่เอาแล้ว คราวหลังคราวหน้าก็อย่ามานอนคนเดียวอย่างนี้นะลูก เข้าใจไหมแม่ตกใจหมดเลยว่าลูกไปไหน ขอโทษค่ะ ไม่ได้ตั้งใจดีแล้วแหละคราวหลังอ่ะอย่ามากางเต็นท์อย่างนี้อีกนะ ถ้าอยากกางเต็นท์ก็มาบอกแม่ แม่จะได้ไปกางให้แต่หนูกลัวแม่ด่าแม่ไม่ให้กาง แม่ตามใจลูกทุกอย่างแต่เรื่องที่ ไม่สมควรทำแม่ก็จะไม่ตามใจนะ รีบวิ่งแล้วรถมาเดี๋ยว ข้าวหลังก็อย่าไปคนเดียวอย่างนี้โอเคไหมเดี๋ยวแม่แวะร้านอาหารกินดีกว่า แม่ว่าจะมาหาอะไรกินสักหน่อยแหละ หนูว่าไปที่อื่นดีกว่าแม่ ที่เนี่ยของแม่อร่อยเลยอ่ะหนูเคยกินแล้วโอเคไปที่อื่นก็ได้ แม่ว่าแม่จะไปที่ตลาดโรงเรียนข้างๆโรงเรียน นี่ไงตรงนี้ไงตลาด แถวโรงเรียนลูกพอดีเลย ร้านหมู ร้านหมูสเต็กเหรออยากกินอะไร อยากกินหมูสเต็กค่ะ โอเคไปกินบ้านหรือว่ากินร้าน กินร้านค่ะได้ลูก นั้นนั่งกันเลยนะ ตอนนี้กัน ของหนูหมูสเต็กหนึ่งที่นะคะ ได้จ้า อร่อยที่สุดเลย มีน้ำขายไหมคะ มีจ้า ขอน้ำหน่อยค่ะ ได้ น้ำขอชาเขียวหนึ่งที่ค่ะ ได้จ้า ได้เลยจ้า ขอบคุณนะคะ หนูอิ่มแล้วค่ะแม่ หนูขอกินน้ำหน่อย หนูชอบโอวัลตินมาก วันนี้ไปกินยำดีกว่า ที่จอดรถตรงนี้เหรอ โอเค นี่มันแม่น้องมะยมนี่นา กินยำครับ ยำหนึ่งที่ครับ ได้จ้า ผมขอเป็นกาแฟหนึ่งที่ครับ ได้จ้า นี่จ้า ขอบคุณครับ หิวจังเลย หิวน้ำโอวัลตินจังเลย มันร้านของกินนี่นา ไปกินสักหน่อยดีกว่า ที่จอดรถ จอดรถจักรยานตรงไหน ไม่เป็นไร เราจอดแถวๆ ร้านก็ได้กัน จอดตรงนี้ ขอโอวัลตินหนึ่งที่ครับ อ้าวพ่อ อ้าว ไอหมูมาได้ไงเนี่ย ไอหมูมาได้ไง ก็ผมจะมากินโอวัลตินไง ผมว่าพ่อหายไปไหน พ่อคงมากินกาแฟ ผมก็ทายถูกจริงด้วย <laughs> ผมว่าผมจะมากินน้ำโกโก้สักหน่อย อร่อยไหมลูก อร่อยมากๆ เลยค่ะคุณแม่ ก็จบไปแล้วนะคะกับละครสั้นเรื่อง หนีแม่ไปกางเต็นท์ตอนกลางคืนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะ ของเราใน YouTube ไม่ได้ตั้งชื่อ TikTok นะคะ ไม่ได้ตั้งชื่อละครนะ เพราะว่าที่หน้าจอแป้นพิมพ์อะเขียนยังไงก็เขียนไม่ได้ แบบขึ้นลงขึ้นลงวุบวุบวับอะ บ๊ายบายนะคะ